เจริญพรนักเรียนสายชั้นป .สี่ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้พระอาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับ การบริหารจิตและการเจริญปัญญา ก่อนที่จะไปดูการบริหารและการเจริญปัญญานั้น มาดูความหมายก่อน จะมีอยู่สามอย่าง ความหมายของสติสัมปชัญญะ ความหมายของสมาธิ และความหมายของปัญญา โดยที่ความหมายทั้งสามเนี่ยแบ่งกันได้อย่างนี้ อันแรก อันที่หนึ่ง สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเนี่ย มีความหมายว่า เป็นความระลึกได้ ความรู้ตัวอยู่เสมอว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ และรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ ก็คือสติสัมปชัญญะเนี่ยทำให้เรารู้ว่าตนเองณตอนเนี้ยณเวลานี้ กำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราทำณตอนนี้นั้นดีหรือไม่ดี นั่นคือความหมายของคำว่าสติสัมปชัญญะ อันต่อไปอันที่สองสมาธิ สมาธิเนี่ยก็คือการควบคุม จิตใจให้มีความจดจ่อแน่วแน่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่เปลี่ยนแปลง และจนกว่าจะถอดออกจากสิ่งนั้น ก็คือสมมุติว่า เราตั้งใจจะทำอันเนี้ย คือการมีสมาธิอยู่กับแค่งานแค่ตรงหน้า จะไม่เปลี่ยนแปลงไปสิ่งใดสิ่งอื่น จนกว่างานที่เราทำจะทำเสร็จ แล้วค่อยเปลี่ยนไปทำสิ่งอื่น อันนี้คือสมาธิ อ่า อันนี้ข้อที่สอง ต่อไปอันที่สาม ปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้ ความรู้ทั่วไปที่เข้าใจชัดเจน สามารถแบ่งแยกเหตุและผลได้ ต้องมีทั้งสามตัว มีแค่สติ หรือมีแค่สมาธิ หรือมีแค่ปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ต้องมีทั้งสาม เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกัน ก็คือ อ่า ก็คือแบบนี้ สมมติว่า เรามีสติสัมปชัญญะเนี่ย เรารู้ตัวนะ ว่าสิ่งที่เราทำกำลังทำอะไร เรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีปัญญา เราก็จะแยกไม่ออกว่าสิ่งใด ถูกหรือสิ่งใดไม่ถูก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา อ่า เมื่อกี้สติคือการรู้ว่ากำลังทำอะไร ต่อไป เมื่อเรามีสติปุ๊บ เราต้องมีสมาธิ เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร เราก็ควรมีสมาธิที่จะจดจ่อกับสิ่งนั้น ไม่วอกวักไปวอกวักมา และต้องมีปัญญาว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีหรือไม่ดี นี่คือความหมายของสติสมาธิและปัญญา ข้อต่อไป การบริหารจิตและการเจริญปัญญา การบริหารจิตเป็นการฝึกจิตใจเพื่อให้สงบ มั่นคงไม่หวั่นไหวกับสภาวะต่างๆที่เข้ามากระทบ มีความหมายเช่นเดียวกับการฝึกสมาธิ ฝึกจิตกับฝึกสมาธิตัวเดียวกัน คือการฝึกจิตให้สงบไม่หวั่นไหว สมมุติถ้าเรากำลังอ่านหนังสือ แล้วมีเสียงอะไรแบบแวบเข้ามาทำให้เราเสียสมาธิเนี่ย เราจะไม่ คืออาจจะ หยุดสักแป๊บหนึ่ง แต่ไม่หวั่นไหวไปไปแบบว่าโวยวายว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ อย่า อย่าทำเสียงดังแบบนี้อะไรประมาณนี้ แต่จะแบบว่า อาจจะ อาจจะใจเย็นแล้วบอกอ้ามีอะไรอย่างนี้เป็นต้น มั่นคงไม่หวั่นไหวแต่บางคนเนี่ยฝึกจิตถึงแบบว่าต่อให้มีอะไรมากระทบก็ไม่หวั่นไหว คือบางครั้งก็จะรู้เองว่าเสียงที่มากระทบเราน่ะเขาแค่มาแกล้งหรือว่าเขา ต้องการจะเรียกเราจะรู้ถ้ารู้ว่าแค่มาแกล้งปุ๊บเราก็จะนั่งอ่านหนังสือต่อ แต่ถ้าเขามาเรียกเราจะรู้ว่าอ้านี่เขาเรียกเราจะปิดหนังสือแล้วก็ไปหาเขาอย่างนี้เป็นต้น มันจะแยกออก ต่อไปการเจริญปัญญา การเจริญปัญญาทำให้รู้เข้าใจสิ่งต่างๆถูกต้องและรอบคอบ ตรงตามความเป็นจริงเห็นไหมอย่างที่พระอาจารย์บอกไปเมื่อกี้ ถ้าฝึกสมาธิได้ปัญญาก็จะตามมา เราก็จะแยกออกว่าอันไหนดีอันไหนผิด เมื่อเรามีสติปุ๊บ พอเราบริหารจิตมากๆปุ๊บพอเวลาเขามากระทบเราก็จะแยกด้วยปัญญาว่าเออเขาเรียกเราเพราะมีเหตุผลอะไรน้ำเสียงที่เขาเรียกมาต้องการจะแค่แกล้งหรือว่าต้องการจะให้เราช่วยอ่าเราก็จะแยกออก ต่อไปขั้นตอนการบริหารจิตและเจริญปัญญาเนี่ย มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอย่าง บูชาพระรัตนตรัย นมัสการพระรัตนตรัยสมาทานศีลอันนี้ก็มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนัสหปัญจศีลานิยาจามะคือการขอศีลก็เป็นการบริหารและเจริญปัญญาอย่างหนึ่ง การ สมาทานศีลสมาทานสมาธิภาวนาคือ ข้าพเจ้าจะขอสมาทานซึ่งเอาสมาธิ มาเป็นจิตที่ตั้งในการภาวนาหายใจเข้าบอกพุทหายใจออกบอกโธ อย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆอันนี้คือการภาวนา ต่อไปการฝึกก็คือเอาสิ่งที่เราภาวนาเมื่อกี้มาทำนั่นคือการฝึก อันที่หกก็คือการแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อันนี้ก็ สอนไปครั้งที่แล้วบทแผ่เมตตา แต่นี่มันจะเรียงกันนะลูก สมมติว่าเธออยากจะสมาธิเนี่ยไม่ใช่มาปุ๊บปุ๊บปั๊บนั่งเลยอันนี้ผิด ทางที่ดีควรจะ นั่งให้เรียบร้อยบูชาพระรัตนตรัยก่อนหนึ่งบูชาเสร็จปุ๊บอ่านมัสการพระรัตนตรัย นมัสการเสร็จสมาทานศีลศีลมีห้าข้อ แล้วก็สมาทานว่าจะนั่งสมาธิแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิเสร็จก็แผ่บุญกุศล อย่างนี้เรียกว่าครบ สมบูรณ์ ก็จะเป็นการฝึกขั้นตอนอย่างครบสมบูรณ์เกี่ยวกับการบริหารจิตต่อไป การฝึกการยืนเดินนั่งและนอนอย่างมีสติ อันนี้จะลึกหน่อยแต่พระอาจารย์จะสอนให้แบบคร่าวๆแบบง่ายๆ อย่างที่เธอเคยเห็นกันที่เขาบอกว่า เดินหนอย่างหนอ นอนหนอ เอ่อ ยืนหนอ อย่างนี้เป็นต้น ตอนแรกที่เขาฝึก เขาฝึกช้าๆก่อน เพราะว่าถ้าเราไปฝึกเร็วเลยเนี่ย มันจะทำให้เราเขว ความจริงการฝึกควรฝึกจากช้าๆ ง่ายๆ แล้วค่อยๆ ยากขึ้น ยากขึ้น เป็นเหมือนการเดินบันได ถ้าเราเดินเร็วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะสะดุดบันไดตกลงมา แต่ถ้าค่อยๆเดิน มันจะค่อยๆขึ้นไปทีละช้า ทีละช้าๆ แต่มันจะแข็งแรง อันแรก ฝึกการยืนอย่างมีสติ การยืนอย่างมีสติ ยืนยังไง เช่นถ้าเรายืนตรงเคารพธงชาติเนี่ย เอามือไว้ข้างลำตัวใช่ไหม แล้วก็ขาตรง ตัวตรง หน้าตรง มองไปข้างหน้า อันนี้คือท่าการยืน ยืนอย่างมีสติคือเรารู้ว่าเรายืนอยู่ท่าไหน อ่า นี่คือง่ายๆเลย อย่า อย่า อย่าเพิ่งไปบอกว่ายืนแล้วหายใจเข้าหายใจออก อันนั้นมันอยู่อีกขั้นหนึ่ง อันนี้เอาแบบง่ายๆเลยคือ เรายืน เรารู้ตัวหรือยังว่าเรายืนตรง หลังเราคดหรือเปล่า เราบิดซ้ายหรือเปล่า เราบิดขวาหรือเปล่า มืออยู่กลางลำตัวหรือเปล่า อันนี้คือการยืนอย่างมีสติขั้นแรก พอเธอยืนได้ปุ๊บ เธอก็ค่อยมากำหนดลมหายใจเข้าออกว่า อ่า ฉันหายใจเข้าอยู่ ฉันหายใจออกอยู่ อย่างนี้เป็นต้น อ่า ต่อไป ฝึกการเดินอย่างมีสติ กำหนดว่าตนเองกำลังเดินอยู่ ว่าก้าวเท้าซ้ายหรือก้าวเท้าขวา โดยที่ไม่ช้าหรือไม่เร็วจนเกินไป แกว่งแขนพองาม อย่างที่เขาเคยเห็นกันในการเดิน เขาก็จะเดินช้าๆก่อน ตอนฝึกแล้วก็ถ้าเราฝึกเดินอย่างมีสติเราก็จะเดินช้าๆ เดินก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ก็รู้ว่าอ่านี่เราก้าวเท้าซ้ายอยู่ นี่เราก้าวเท้าขวาอยู่ แต่ถ้าเด็ก แต่ถ้ายังแบบโอ้ยพระอาจารย์ฝึกเดินช้าๆมันก็ยากนะครับ ถ้าเดินจากบ้านไปโรงเรียนนี่ก็กว่าจะถึงนี่สายพอดี กำหนดแบบง่ายๆก่อน ถ้าเดินจากบ้านไปโรงเรียน กำหนดเดินอย่างมีสติ อาจจะยังไม่ต้องกำหนดเท้าซ้ายเท้าขวา แต่พยายามมองว่ามีอะไรที่เป็นอันตรายไหม อาทิเช่น เราเดินไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราหมดแต่เล่นโทรศัพท์ เดินไปอาจจะเหยียบตะปู อ่า เราจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บ ดังนั้น เก็บทุกอย่าง เดินไปโรงเรียนคือเดินไปจริงๆ เดินไปเรื่อยๆ และมองว่า อ่า ที่พื้นมีอะไรที่เป็นของมีคมไหม มีอะไรที่เป็นอันตรายไหม ข้างหน้ามีรถหรือเปล่า หันดูข้างหลังนิดนึง มีรถผ่านมาหรือเปล่า อ่า อันนี้คือการเดินอย่างมีสติแบบง่ายๆ อีกแบบหนึ่ง ต่อไปการนั่งอย่างมีสติ คล้ายๆกันเลยลูก นั่งกำหนดรู้ว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ ควรนั่งหลังให้ตรง ขั้นแรกเรานั่ง เรานั่งตัวตรงหรือยัง เรานั่งหลังตรงหรือยัง ดูจัดสรีระก่อนว่า อ่า เรานั่งตรงแล้ว อันนี้คือการฝึกสติต่อไป พอเรานั่งได้ปุ๊บ เราก็กำหนดลมหายใจเข้า หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆ โดยที่ช้าๆ ไม่ใช่หายใจแบบเหมือนคนออกกำลังกาย อันนั้นเขาเรียกว่าหายใจแรง ถ้าหายใจช้าๆ เราจะรู้ว่า อ๋อ เราหายใจเข้า และเราหายใจออก ต่อไป การนอนอย่างมีสติ ถ้าพระอาจารย์พูดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือการนอน เพราะ ยังไงพวกเธอก็ต้องนอน พอถึงเวลาตอนเย็นพวกเธอก็ต้องนอน การนอนอย่างมีสติ นอนยังไง กำหนดรู้ว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ คือคำว่านอนเนี่ยหมายถึงคือนอนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า นักเรียนอ่านักเรียน อ่านักเรียนจะนอนแล้วพระอาจารย์ผมก็นอนทำสมาธิยังไงอะนอนถือนอนทำสมาธิเล่นโทรศัพท์ไปด้วยทำสมาธิเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ การนอนคือเธอต้องทิ้งทุกอย่าง คือพร้อมที่จะนอนโทรศัพท์ไม่จับไม่มีอะไรเลยปิดไฟนอน รู้ว่าตัวเองกำลังจะนอนอันเนี้ยคือการนอนอย่างมีสติจริงๆจะให้ดีไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้นอนท่า สีหสายาสน์ก็คือนอนตะแคงขวา ก็คือเอาด้านขวาเนี่ยทั้งหมด ลงไปที่ ที่นอนของเรา และนอนตั้งและเอาด้านซ้าย ขึ้นมา เพราะว่ามันว่าอันนี้ต้องเธอต้องไปลองนอนตัวเองเพราะพระอาจารย์ก็นอนตะแคงขวามันมันดีกว่าจริงๆอ่าพอนอนตะแคงขวาได้ปุ๊บเนี่ย พอหายพอหลับตาลงหายใจเข้าก็พูดหายใจออกก็โท ทำอย่างเงี้ยไปจนหลับไปเลย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์เลยบอกว่าการนอนอ่ะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเพราะว่า บางครั้งเรานอนพุทโธพุทโธไปปุ๊บเนี่ยเราก็หลับไปเลย ไม่ต้องฝืนด้วยไม่ต้องฝืนนั่งไม่ต้องฝืนนั่งหลังตรงไม่ต้องฝืนยืนให้ตัวตรงไม่ต้องฝืนเดิน คือนอนยังไงคือยังไงเราก็นอนตัวตรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่าเราจะนอนเบี้ยวนอนตะแคงนอนอะไร อ่าอันนี้คือการ ฝึกสติอย่างง่ายๆสี่ สี่อย่าง อ่ามาทวนกันอีกทีนึง วิธีการเจริญปัญญาความหมายของ ทั้งสามอย่างก็จะมีสติหมายถึงการระลึกตัว การระลึกได้รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร สมาธิก็คือการควบคุมจิตใจให้จดจ่อแน่วแน่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งปัญญาคือความรอบรู้ที่สามารถแบ่งแยกเหตุและผล ต่อไปการปฏิบัติการเจริญจิตและเจริญปัญญามีการปฏิบัติเหมือนกันก็คือ หนึ่ง บูชาพระรัตนตรัยก่อน สอง นมัสการพระรัตนตรัย สาม สมาทานศีล สี่ สมาทานสมาธิภาวนา ห้า ฝึกสมาธิ และก็หกแผ่เมตตา ฝึกสมาธิก็คือสี่อันที่พระอาจารย์ได้บอกไปเมื่อกี้ แต่บางคนบอกว่าอ้าวพระอาจารย์ถ้าผมนอนสมาธินี่ผมเผลอหลับผมก็ไม่ได้แผ่เมตตาสิ ใช่ไหมถ้าผมนอนสมาธินี่นอนสมาธินอนไปนานปุ๊บผมหลับอ่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้แผ่เมตตา พระอาจารย์มีทริคให้นิดนึงอาทิเช่น ถ้าเธอบอกเธอจะนอนสมาธิ อ่าสักห้านาที ตั้งปลุกไปเลยห้านาทีนั่งสมาธิ นอนสมาธิพอเสร็จปุ๊บครบห้านาทีเธอก็ตื่นลงมาเธอก็ลุกขึ้นมาแผ่เมตตาแผ่เมตตาเสร็จปุ๊บเธอก็นอนลงไปใหม่ แล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยให้ตัวเองหลับไปเลยโดยการนอนสมาธิ แล้วก็มีอยู่สี่วิธีก็คือการยืนการเดินการนั่งและก็การนอน สำหรับวันนี้ พอเท่านี้พบกันใหม่ใน วิดีโอถัดไปขอเจริญพรและสวัสดี